กดไลค์
กดแชร์
กด sub ให้เราด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้มารัวๆเลยกับกล่องสุ่ม
เย้
วันนี้หลินแต่งมาอย่างนี้แน่นอนครับพบกับกล่องสุ่มวินมอไซค์
วันพีซดิ เดี๋ยวพี่บอลใส่ชุดอย่างนี้พบกับกล่องสุ่ม
วันพีซสิ
วันพีซสิ
อันนี้คือวันพีซเหรอ
ไอ้นี่ไงมันเขาใส่ในภาค movie
กล่องสุ่ม นึกว่ากล่องสุ่มดอกไม้ มาต่อเหอะ
ตัวนี้ เดี๋ยวหยิบเลยนะ เอ๊บ
อ่ะโอ้กล่องใหญ่เหมือนเดิมพี่โบ
มา
จากไหนนะ
ซื้อมาจากไหนครับหลิน
เซาไซค่ะ
โอเคค่ะ
ราคาเท่าไหร่
โอ้อันนี้เหรอครับแป๊บหนึ่งราคา
ราคาอยู่ที่
3,100 บาท
เอ้ย
3,100 บาทเอ้ยไม่แพงนี่กล่องใหญ่ขนาดนี้
กลางๆว่ะ
บอกให้เลยว่าอันเนี้ยราคาเนี้ยมันเป็นไซส์
ว้าว
L มันก็มีกล่องไซส์ XL ก็ 5,000 กว่า 5,500 ชิ้นแรกก่อนเลยครับโอ้โหมาตั้ง ไกล
เฮ้ยแป๊บนึงนะคะอิชิบังเหรอ
นะ
ใช่
อิชิบังอี
คุณไหม เหมือนเราเพิ่งขาย
คุ้นมาก
ไหนขอดูหน่อย
อยู่ โอ้
เฮ้ย
แม่นมากเลยเหมือนสักตอนหนึ่งของเราอะ
เขาอาจจะแถมให้เราเนาะ
เออ อิชิบังนะครับ
ในของแถมของแถมฟ้าผ่านเลย figure ดิ
เฮ้ยมันต้องมีมากกว่านี้อีก
figure
อ่ะแกะ bubble
มาโก้
แต่ไม่ค่อยเห็นลุคดีๆเขาสักเท่าไหร่เลยนะ
ว้าวนี่ลุคดีนะ
เออปกติไม่ค่อย
ใส่สูทเรียบร้อยเลยอะ
ไม่ใช่ไม่ค่อยจะเห็นลุคดีๆของมาโก้สักเท่าไหร่เลยเพราะว่าเขาจะมาแบบ ลูกเรือใช่ไหม
ของใหม่นะเนี่ยบันไดสีฟ้า
ลูกเรือกลุ่มหนวดขาวนะครับที่แบบว่าจะชุดจะซอมซ่อสักหน่อย
อ๋อ มาต่อ
คือจริงๆอ่ะพี่โบ้คือหน้าแล้วหน้าตาเขาแบบเป็นแบบ ลูกกระจอกอ่ะแล้วขนาดช่วงแรกๆอ่ะที่แบบว่าตอนที่เป็นเหมือนกับเขียนตอนที่ขึ้นอนิเมะช่วงแรกๆใช่ป่ะเขาวาดอนิเมะแบบได้ลูกกระจอกมากเลยมาโก้เนี่ย
เออ
ตัวประกอบ
ตัวประกอบสุดๆเลยคือแบบว่า อาจารย์ถึงขนาดต้องบอกว่าตัวนี้คือ หัวหน้าหน่วย
อ่ะตัวต่อไปมา
คู่กันเลย
เอาคู่กันเลยเว้ย
เอ้ามาคู่กันนี่
อ่ะเอสเหรอ
S
โอ้โห
อันนี้เขา S นี่เรียกว่าอะไรหัวหน้าหน่วยปะเนี่ย
หัวหน้าหน่วย
ว้าว
อันนี้หัวหน้าหน่วยหนึ่งใช่ไหม
เท่อะ
เออ
จำไม่ได้หน่วยอะไร
เมื่อเอสก็จำไม่ได้ว่าหน่วยอะไร
นี่ไง
S นี่สวยนะ
จะเป็นแบบเหมือนแนว Wild West เนาะ
แนวแบบตะวันตก
เออ ถือปืนอะไรอย่างเงี้ยเท่ๆมานี่หลินมา
อือฮึ
กูลืมไปกูมีกล้องนี้
เท่
เท่เสื้อเท่เท่เท่มากเลย
ใส่ ชุดสูท ถือปืนด้วยนะ
เต็มตัว
ของแกะยังครับอันนี้
ยังไม่แกะมือ
ยัง
ยังไม่แกะ
หนึ่ง
นี่จากญี่ปุ่นด้วยนะเนี่ย
มา
อ่า
ลบ
เราไปกันต่อที่ตัวอะไรกันอีกสิ
อุ้ยโรเจอร์
โอ้โหหนักโรเจอร์
แล้วจะคุ้นว่ะ
โรเจอร์
คุ้นคุ้นว่ะอ๋อไม่ใช่โอเค
คนละตัวคนละตัวคนละตัวกัน
ไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อ
คนละตัว
ใช่ไหม
คนละ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คนละตัว
ทำไมใจเขาไม่ค่อยดีเลยโอเค
นี
งานแบรนด์
อุ้ยแต่หนัก
่
เพนโต
นะหนักนะ
หนักกล้าม
หนักมากหนักกล้ามมาก
โอ้
เดี๋ยวมัน เอ
อันนี้สึกจะเป็นการตู้คลิปออนไลน์นะเขามีบาร์โค้ดอยู่ข้างบนอยู่
แม่
อืมนี่ใช่ไหม
แมวทองแมวทอง
แมวทองใช่ตัวนี้แมวทอง
นะ 3 ตัวละ
นี่มีแมวไหม
ไม่มี
ไปตัวต่อไปมา
ดึงออกอ่ะ
พี่โบเปิดให้เลย
ใครอ่ะ
คิด
คิด
ยูทัสคิดเหรอคู่ปะหรือว่ามา
อืม
มาคู่ป่ะ
เดียว
เดียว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 
รูทาคิด
เดี่ยวแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าประกอบกันมันจะสวยมากเลยนะ
ลูทัสคิดตัวนี้ตัวลูทัสคิดเนาะโอเคมาแค่ตัวเดียวนะ
อืม
เออ
ครับ
อุ้ย
แต่หนักหนักเหมือนกันนะ
หนักหนัก
น่าจะหนักฐานอ่ะดูดิ
ใช่โอ้มีฐานด้วยโอ้
ดูฐาน
เขากินผล
ฐานตัวนี้
ดิ
อะไรอ่ะ
ผลอะไรวะแม่เหล็กปะ
ผล แม่เหล็กอ่ะ
เออ
เออ
อ๋อ
ฐานนอกมาต่อกันนะเนี่ยถึงสวย
อ่า
นะต่อมัน
ใช่
มา
ต้องมีอีกตัว
ภาควาโนะอ่ะ
มาอีกตัวมา
ป้าบ
อืมคู่กันเลย
อุ้ยนามิเหรอ
ปีเตอร์กามัว
นามิ
เออ
เฮ้ยกิตเตอร์กามัวด้วยเหรอใช่ดอกไม้งี้มาแน่
เราได้ชุด
โอ้จะเป็นชุดเราได้ชุดน้ำเงินนะมันจะมีแดงกับน้ำเงิน
เราได้ชุดน้ำเงิน
ใช่ไหมมีสองชุดใช่ปะ
สองสีไหนมันมีตัวโชว์อยู่
อ๋อโอเค ชุด หลังไม่รู้อ๋อ A A A เป็นสีแดงนะงั้นตัวนี้เป็นเซตชุด B
โอ้ชุดสีน้ำเงินสวยนะ
อืม
ก็เข้มดีอ่ะ
เออถ้าเกิดเป็นชุดสีแดงมันก็อาจจะกลืนกับผมหน่อยแต่นี่มันมีความตัดกันไง
ชอบเลยเหมือนกันอ่ะ
แบบ
เออ
เออ
รู้สึกว่าเขาเลือกสีน้ำเงินให้มาสวยดี
มันจบเร็วจังเนาะ
เอา
หมดแล้วเหรอ
หมดละ
เหลือกี่ตัว
ตัวสุดท้ายแล้วแผลกล่อง
ตัวท้าย
แค่
อ๋อโอเค
กล่อง 3,000 นี่1 2 3 4 5 6ตกตัวละ
เมื่อหลังใส่ต้องง้อยซื้อ5,000 แล้วเนี่ย
500 อ่ะมาเปิด
เฮ้ย
วีวี
วีอ๋อวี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 
วีวี
ที่สมัยแรกๆมันแปลว่าบีบีอ่ะ
เออกำลังจะบอกว่าบีบีป่ะ
จริงๆมันอ่านว่าบีบี
อะไรนะอาเกาะอาราบัสตาอาราบัสตาอาราบัสตา
อาราบัสตา
อืม
อาราบัสตา
แม
อาราบัส่ตาโอเค โอ้สวยมากเลยนะเนี่ย
นิเฟตาลีบีบี
โอ้โห
สวยมาก
วีวีนี่คือปกติเขาใส่ชุดหนึ่งนะ
อืม
ใช่
นี่ไม่ใช่ชุดที่เขาใส่นะ บอกก่อน พอมาแนวชุดนี้นี่รู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่วีวีเลย
ใช่นี่กับวีวีเนี่ยแหละดูหน้าก็รู้แล้วเขาเอกลักษณ์เนี่ยหมวกเอาหมวก
อืม
หมวกการู
เอาหมวกหมวกเออหมวกเป็ดมา
หมวกการูมาใส่
แต่หน้าปกนี่เหมือนแบบนิตยสารมากเลยนะเนี่ย
ใช่
ทำมาแบบ
เขาแบบจงใจเหมือนแบบถ่ายนิตยสารปะท่าโพส
เออก็ดูแบบ เนี่ยดูสิเหมือนปกนิตยสารนะ
นี่
เนี่ยดู
เหมือนเขาตั้งใจทำ
เออตั้งใจอ่ะ
อ่ะ
มาแล้วขนาดนี้เปิดหน่อยสักคู่หนึ่งเพราะเนี่ย
อืม โอเค
นี่เลย
คู่นี้น่าจะเก็บเพราะว่ามันเป็นเซตที่ลงตัวพอดีเพราะ
คู่นี้เลย
อืม
ว่าส่วนใหญ่ถ้าเราเลือกถ้ามันปลาถ้าอันเนี้ยอันนี้บอกก่อนนะ
อืม
ถ้าตัวเนี้ยมาเป็นคู่นะมีลูฟี่มาอีกตัวหนึ่งเนี่ย
ก็น่าเก็บ
ค่ะ
ก็น่าเก็บ
อ่ะแกะ
น่า
อันนี้เราก็แกะตัวที่เราเก็บแล้วกันมา
นะ
ปึ๊บมาก่อนมาก่อนเฮ้ยสวย
มาโก้สวยสวยจริง
ลินแกะมาเลย
โอเค
แกะฉีกเลยประกอบเลยฉีกแล้วประกอบเฮ้ยมาโก้สวยนะ
แล้วหลินแกะแล้วประกอบเลยแล้วกัน
มาโก้สวยดูดีเลยอ่ะ
ฐานแบบชุดนี้น่าเก็บพี่โบมองว่าแบบแกะเก็บได้เลย
อ่ะ
ตัวใหญ่อยู่นะ
ตัวใหญ่ดิ
นี่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะ
เอ้ยตัวใหญ่
มีปืนให้มาด้วย
วันต่อมือด้วยมือ
อ๋อ โอ้เท่ว่ะ
ไม้ไม้ไม้เสียบไม้
มีไม้ด้วยบอลมีไม้
โอ้เท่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  เดี๋ยวดูดิไงวะโอเคอยู่ด้านนี้เสียบเข้าไป เท่ว่ะ
โอ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ
โดนอะไรวะ
โดนไล่เลย
โอ้ ผมแหลม
ไม่น่าจะโดนอะไรนี่วะ
เจ็บเจ็บเจ็บจริง
เจ็บปะวะ
เฮ้ยเท่เท่เท่จริงมาโก้
เออเจ็บว่ะเชี่ย ชุดแบบ
นี่ S นะครับเออ
สวยจัง
S สวยไหนวะมันโอ้เจ็บจริงว่ะ
ก็บอกแล้วว่าเจ็บจริงเมื่อกี้จะแบบ
ทุกคนหัวตรงนี้เจ็บจริงนะ
ไม่ได้ acting จับเต็มๆเลย
โอ้รอยยิ้มปืน มีการเหล่มาโก้มาโก้ก็เหล่กับ จิ้นกันสนุกเลยเนี่ยสวยสวยมากเลยนะพี่โบ
โอ้โหขอเอามาโชว์หน้ากล้องใหญ่หน่อยแบบความสูงเทียบกับหน้าหลินละ
ได้ไป เออ
อย่านะอย่าให้โดน
นี่เอาอีกตัวหนึ่งบอลไปอีกตัวหนึ่งวางไว้ที่ไหล่หลินดูเทียบความใหญ่ก่อนเนี่ย
โอเค
หน้าหลินนะดูสินี่เขย่อหน้าเขาหน่อย
ทำไมกูต้องมีของเล่นมานั่งเกาะไหล่กูอะ
ดูตัวใหญ่ ดูดินะตัวใหญ่เท่ากับหน้าหลินเลยนะครับตกตัวเนี่ยประมาณ500 บาท
ตกตัวละ 500 บาทเท่านั้น
อืม
นะโดยเฉลี่ย500 บาทบอกให้เลยว่า500 บาทถ้าถัวกันแล้วคุ้ม
คุ้มมาก
นะเพราะตัวนี้ใหญ่มากไม่
ค่ะ
ใช่
ตัวเล็กๆแล้วก็มีพวงกุญแจให้อันหนึ่ง
เนี่ยตัวหูนามิผู้หญิงเนี่ยวีวีเนี่ยลินชอบมากเลย
ของดี
ยังไงก็หูแพงมาต่อ
นะประมาณนี้นะ
ประมาณนี้ละกันเนาะ
ก็ให้มาดูประมาณนี้ท้ายคลิปเดี๋ยวดูอีกทีนึงโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับตอนหน้าเป็นอะไรมาดูกันแล้ววันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ยฉันจะเป็นราชาโจรสลัดได้เลย